โชคลาบรู้แล้วเงียบไว้นะเพียงท่องคำนี้สั้นๆมีโอกาสรับโชคก้อนโตสุดยอดวิชาการให้หวยของหลวงพ่อจงที่ได้ถ่ายทอดหลวงพ่อเมียนจนท่านได้สำเร็จวิชาล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้รวมไปถึงตัวเลขรางวัลที่หนึ่งว่าแต่ละงวดนั้นจะออกอะไร โดยหลวงพ่อเมียนได้ทดสอบวิชาของหลวงพ่อจงถึงสามครั้งจนได้ประจักษ์กับตาว่าเลขที่หลวงพ่อจงได้เขียนไว้แม่นยิ่งกว่าแม่นซอีกอิทธิลิปฏิหารเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันดูนะคะหลวงพ่อเมียนเจ้าอาวาสวัดโพตำบลกบเจ้าอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา ท่านได้ศึกษาวิชาการประสานกระดูกและการรักษาโรคภัยต่างๆมาจากหลวงพ่อเมียนวัดพระเชตุพนหรือวัดโพ่าเตียนจนสามารถใช้วิชานี้สงเคราะห์ผู้คนทั่วไปได้แต่เมื่อท่านได้ครองเป็นเจ้าอาวาสวัดโพก็มีความเลื่อมใสในวิชากรรมฐานตามแนวทางของหลวงพ่อจง และเมื่อได้ศึกษาต่อไปจึงได้ทราบว่าหลวงพ่อโจงนั้นมียานพิเศษที่สามารถล่วงรู้เหตุการณ์เบื้องหน้าได้ก็เลยอยากลองเรียนวิชานี้จึงได้ตัดสินใจที่จะไปลองสอบถามดูแต่การถามถึงเหตุการณ์เบื้องหน้านั้นไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ได้แน่นอนเท่ากับการขอหวย เพราะการให้หวยนั้นจะเท็จจริงประการใดก็รู้กันได้ในไม่กี่วันเมื่อตกลงใจดังนั้นในวันต่อมาหลวงพ่อเมียนจึงได้เดินทางไปพบหลวงพ่อจงที่วัดหน้าต่างนอกเมื่อได้พบหลวงพ่อจงจึงได้เข้าไปนมัสการและสนทนาสอบถามท่านถึงเรื่องต่างๆแล้วจึงวกเข้าสู่เรื่องที่ท่านต้องการทราบ หลวงพ่อเมียนถามขึ้นมาว่าหลวงพ่อเรื่องการให้หวยนั้นทำได้จริงๆหรือขอรับหลวงพ่อจงตอบสั้นๆว่าจะเขามีจริงๆหลวงพ่อเมียนกล่าวต่อไปอีกว่าผมอยากจะขอลองดูหลวงพ่อจงตอบจะลองดูก็ได้รอเดี๋ยวนะแล้วท่านก็ลุกออกจากอาสนะที่รับแขกเดินหายเข้าไปในกุฏิใหญ่ เพียงชั่วครู่แล้วก็เดินออกมาพร้อมกับกระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งท่านส่งกระดาษแผ่นนั้นให้กับหลวงพ่อเมียนหลวงพ่อเมียนรับกระดาษแผ่นนั้นไว้แล้วก็มีได้เปิดดูเพียงแต่ยัดลงไวในยามและอยู่คุยกับหลวงพ่อจงอีกสักครู่หนึ่งก็ลากรับ หลังจากที่หลวงพ่อเมียนเอากระดาษแผ่นนั้นใส่ย่ามและเดินกลับวัดแล้วก็เหมือนกับมีอะไรมาดนใจให้ท่านมีได้นึกถึงกระดาษแผ่นนี้อีกเลยเมื่อกลับมาถึงวัดโพท่านก็ได้แต่ทำกิจอื่นๆไม่ได้นึกถึงเรื่องราวที่ไปขอหวยหลวงพ่อจงมาเลยจนกระทั่งเย็นวันหวยออกในสมัยนั้นหวยออกตอนเย็น พอท่านได้ทราบว่าหวยออกเลขอะไรแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าหลวงพ่อจงได้ให้กระดาษมาแผ่นหนึ่งในวันที่ท่านไปขอหวยจึงไปค้นหากระดาษแผ่นนั้นในยามเมื่อพบและทรี่กระดาษนั้นออกดูก็ปรากฏว่ามีเลขสามตัวเขียนเรียงกันอยู่และที่น่าประหลาดใจยิ่งนักก็คือ เลขทั้งสาตัวนั้นตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมิได้ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อยเมื่อเป็นเช่นนั้นหลวงพ่อเมียนก็แน่ใจว่าหลวงพ่อจงมียานวิเศษในการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่จริงแต่ก็ยังอยากจะลองให้หายสงสัยในวันรุ่งขึ้นจึงเดินทางไปหาหลวงพ่อจงแต่เช้าเพื่อจะทดลองท่านอีก เมื่อไปถึงหลวงพ่อจงก็ถามว่ารวยไหมหลวงพ่อเมียนตอบว่าไม่ได้แทงเลยขอรับเพราะพอได้ไปแล้วก็ลืมหลวงพ่อจงก็เลยถามขึ้นมาว่าจะขอใหม่ใช่ไหมท่านอย่างู้ใจหลวงพ่อเมียนโดยที่หลวงพ่อเมียนยังไม่ทันบอกหลวงพ่อเมียนก็ตอบไปว่าอยากลองใหม่ขอรับหลวงพ่อจงก็ตอบว่า รอเดี๋ยวจะไปเอามาให้ทันใดนั้นท่านก็พร้อมกับลุกเข้าไปในกุฏิใหญ่เหมือนครั้งที่แล้วเพียงชูครูก็ออกมาพร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งและส่งให้หลวงพ่อเมียนเมื่อหลวงพ่อเมียนได้รับกระดาษแผ่นนั้นแล้วก็ขอลากลับและนับตั้งแต่วันนั้น หลวงพ่อเมียนก็มิได้ใส่ใจกับเรื่องกระดาษที่หลวงพ่อจงให้มาอีกเลยจนกระทางหวยออกไปแล้วจึงนึกขึ้นได้ว่าหลวงพ่อจงให้กระดาษมาแผ่นหนึ่งจึงไปค้นในย่ามก็พบกระดาษแผ่นนั้นพอเปิดออกมาดูหลวงพ่อเมียนกลับมีความประหลาดใจยิ่งขึ้นกว่าครั้งก่อนเพราะครั้งนี้ หลวงพ่อจงเขียนเลขมาให้สองแถวแถวแรกเป็นเลขสาตัวแถวที่สองเป็นเลขสองตัวและปรากฏว่าเลขสามตัวนั้นก็ตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งส่วนเลขสองตัวของหวยงวดนั้นมิได้ผิดเพี้ยนเลยคือเลขรางวัลออกอะไรตัวเลขที่หลวงพ่อจงให้มาก็เป็นอย่างนั้น มื่อผลออกมาว่าหวยที่หลวงพ่อจงเขียนใส่กระดาษให้หลวงพ่อเมียนมานั้นเป็นเลขที่ตรงกับเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่หนึ่งและตรงกับรางวัลเลขท้ายสองตัวโดยไม่ได้ผิดเพี้ยนทำให้หลวงพ่อเมียนเชื่อแน่ว่าวิชาการให้หวยของหลวงพ่อจงนั้นเป็นของแท้จริงยิ่งนักและก็อยากจะลองอีกเป็นครั้งที่สาม เพื่อให้แน่แก่ใจดังนั้นในตอนเช้ามืดของวันต่อมาหลวงพ่อเมียนจึงได้เดินทางมาที่วัดหน้าต่างนอกอีกครั้งหนึง่งเมื่อมาถึงและได้พบหลวงพ่อจงแล้วนั้นท่านก็ได้ถามหลวงพ่อเมียนเหมือนครั้งก่อนว่ารวยไหมละ่ะหลวงพ่อเมียนก็ตอบไปว่าไม่ได้แทงเลยขอรับเพราะลืมเสียสนิทหลวงพ่อเมียน ตอบท่านไปอย่างนั้นแล้วก็พูดกับหลวงพ่อจงต่อไปว่าอยากจะลองอีกครั้งหลวงพ่อจงก็ตอบออกไปว่าได้จ้าคราวนี้ยากหน่อยนะหลวงพ่อจงพูดกับหลวงพ่อเมียนอย่างนั้นเมื่อพูดจบหลวงพ่อจงก็เดินหายเข้าไปในกุฏิใหญ่เหมือนครั้งก่อน แต่คราวนี้ท่านหายเข้าไปในนั้นนานพอสมควรจึงได้ออกมาจากกุฏิใหญ่แล้วก็บอกกับหลวงพ่อเมียนว่าหยิบเอาเองอยู่ที่นั่นท่านพูดพร้อมกับชี้มือไปที่ศีสษะของโครงกระดูกตะเอียมที่แขวนติดอยู่กับฝากุฏิ หลวงพ่อเมียนจึงเดินไปที่โครงกระดูกนั้นก็เห็นกระดาษแผ่นเล็กๆพับสอดไว้ตรงด้านหลังกระโหลกศีรษะหลวงพ่อเมียนหยิบกระดาษแผ่นนั้นออกมาแล้วก็เอาใส่ไว้ในยามโดยไม่ได้เปิดดูว่าในกระดาษแผ่นนั้นเขียนอะไรไว้บ้างจากนั้นหลวงพ่อเมียนได้อยู่คุยกับหลวงพ่อจงอีกสักครู่อีกครู่หนึ่ง จึงได้ลากลับเมื่อกลับไปถึงวัดโพหลวงพ่อเมียนก็กระทากิจต่างๆตามปกติแล้วก็ลืมเรื่องราวที่ไปขอหวยมาจากหลวงพ่อจงเสียสิน้นจนหลังจากวันออกหวยจึงนึกขึ้นได้ว่าหลวงพ่อให้กระดาษมาแผ่นหนึ่งซึ่งท่านได้เอาใส่ย,ย่ามไว้ หลวงพ่อเมียนได้รีบขึ้นไปบนกุฏิและค้นหากระดาษแผ่นนั้นในยามซึ่งปรากฏว่ายังอยู่ในสภาพเดิมทุกประการหลวงพ่อเมียนจึงรีบคลี่ออกดูก็พบว่าในกระดาษแผ่นนั้นมีลายมือของหลวงพ่อจงเขียนตัวเลขเรียงกันไว้หกตัว และสิ่งที่ทำให้หลวงพ่อเมียนบังเกิดความศรัทธาในหลวงพ่อจงทวีคูณก็คือตัวเลขตั้งหกตัวในกระดาษแผ่นนั้นตรงกับเลขสลากรางวัลที่หนึ่งในงวดนั้นทุกตัวเรียงกันไปตั้งแต่ต้นจนตัวสุดท้ายสมัยนั้นสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีเลขหกตัว สิ่งที่ประจักษ์อยู่กับตาในเวลานั้นทำให้หลวงพ่อเมียนเชื่อมันยิ่งนักว่าวิชาการให้หวยหรือการล่วงรู้เหตุการณ์ภายหน้าของหลวงพ่อจงนั้นลำเลิศนักเพราะท่านได้เห็นแจ้งมากับตาถึงสามครั้งสามผลครั้นวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อเมียนจึงเดินทางไปที่วัดหน้าต่างนอกอีกครั้งหนึง่ง หลวงพ่อจงท่านก็ถามขึ้นเหมือนดั่งรู้ความในใจของหลวงพ่อเมียนว่าอยากจะลองเรียนดูลึืหลวงพ่อเมียนก็ตอบรับขอรับแต่ในใจนึกก็เกิดความปีติที่หลวงพ่อจงได้เลื่องรู้ความตั้งใจที่ท่านเองมิได้บอกกล่าวหลวงพ่อจงก็พูดขึ้นมาว่ารอเย็นๆนะเพราะขณะนี้ มีผู้คนอีกมากมายที่รอพบท่านอยู่เมื่อหลวงพ่อจงว่างจากการรับแขกในตอนพบคำหลวงพ่อเมียนจึงได้เข้าพบหลวงพ่อจงได้พาหลวงพ่อเมียนเข้าไปในกุติใหญ่แล้วให้หลวงพ่อเมียนนั่งลงตรงหน้าโครงกระดูกใต้เอียง ณนะที่นั้นเองหลวงพ่อจงก็เริ่มสอนให้หลวงพ่อเมียนเรียนวิชาให้หวยหรือการล่วงรู้เหตุการณ์เบื้องหน้าหลวงพ่อจงเริ่มสอนด้วยการให้หลวงพ่อเมียนนั่งสมาธิน้ำจิตเข้าอาสุภกรรมฐานเพ่งจิตเข้าสู่โครงกระดูกใต้เอียมแล้วภาวนาว่าอารหังทุกลมหายใจเข้าออก เมื่อหลวงพ่อเมียนนั่งกรรมฐานได้สักครู่หนึ่งหลวงพ่อจงก็ถามว่าติดตาไหมหลวงพ่อเมียนตอบว่าไม่ติดขอรับหลวงพ่อจงพูดต่อไปว่างั้นลองใหม่เมื่อหลวงพ่อเมียนเข้ากรรมฐานสักครู่หนึ่งหลวงพ่อจงก็ตอบอีกว่าติดตา,าหรือยังหลวงพ่อเมียนตอบยังขอรับ หลวงพ่อจงก็พูดว่าถ้างั้นตามมาณีหลวงพ่อจงบอกให้หลวงพ่อเมียนลุกออกจากหน้าโครงกระดูกตาเอี่ยมเดินตามผ่านเข้าไปยังหน้าพระพุทธลูกซึ่งตางประดิษฐานอยู่ในกุฏิใหญ่แล้วก็ให้หลวงพ่อเมียนนั่งเข้ากรรมฐานที่น้าพระพุทธลูกนั้นเมื่อหลวงพ่อเมียนเข้ากรรมฐานได้สักครู่หนึ่ง หลวงพ่อจงก็ถามว่าคราวนี้ติดตาไหมหลวงพ่อเมียนตอบว่าติดตาแล้วขอรับหลวงพ่อจงบอกต่อไปว่างาั้นเริ่มใหม่นะเมื่อติดตาแล้วก็ทำจิตให้สูงขึ้นเหมือนกับเราขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ย่อมมองเห็นคนต้นไม้นั่นแหละนับตั้งแต่ที่หลวงพ่อจงพูดว่าทำจิตให้สูงขึ้น เหมือนกับที่เราขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ย่อมมองเห็นคนต้นไม้นั้นหลวงพ่อเมียนก็เริ่มฝึกปฏิบัติต่อไปจนกระทั่งนิมิตเห็นตัวเลขลอยขึ้นทีละตัวลอยขึ้นทีละตัวจนกระทั่งครบหกตัวแล้วตัวเลขทั้งหกตัวนั้นจากเดิมที่เป็นสีขาวก็กลับกลายเป็นสีทองสุกสกราว ในขณะนั้นเองหลวงพ่อจงก็ถามว่าเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วขอรับหลวงพ่อเมียนตอบนั่นแหละเป็นของที่เราเห็นได้แต่มันเป็นกิเลสเป็นลาบจรไม่ควรนำไปบอกใครหลวงพ่อจงสอนเป็นอนุสติขอรับหลวงพ่อเมียนร,รับคำพอรุ่งเช้าหลวงพ่อเมียน ก็เข้าไปลาหลวงพ่อจงแต่เช้าตรู่เมื่อตอนที่ลานั้นหลวงพ่อจงก็สั่งกำชับอีกว่าพูดไม่รู้รู้ไม่พูดพูดไม่รู้รู้ไม่พูดเมื่อกลับถึงวัดโพแล้วหลวงพ่อเมียนก็ฝึกปฏิบัติตลอดมาจนกระทั่งจิตเข้าสมาธิได้รวดเร็ว เห็นตัวเลขได้ในเวลาไม่นานนะักและปรากฏว่าตัวเลขที่เห็นนั้นตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่งทุกครั้งดังจะเห็นได้ว่าหลวงพ่อจงนั้นท่านมีอุบายในการทดสอบจิตใจของลูกศิษย์อย่างแยบยนต์และมีความเมตตากรุณาต่อลูกศิษย์ก่อนจะถ่ายทอดวิชาด้วยความอดทน ความพยายามและความตั้งใจของลูกศิษย์จึงประสบความสำเร็จได้เรื่องนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเป็นประโยชน์กับท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะขอขอบคุณผู้นำเรื่องนี้มาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์กราบกราบกราบ สา,สาธุสาธุสาธุส่งต่อแชร,ร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองจเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ